เออพี่ชายคะ หนูขอยืมเงินสักสองร้อยได้ไหมคะ คือกระเป๋าตังค์หนูหายอะค่ะ หนูกำลังจะกลับบ้านแต่ก็ไม่มีเงินจ่ายค่ารถเลยอะ
โอ้โหโอ้โหโหน้อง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  นี่มันยุคสมัยไหนแล้วครับ กระเป๋าเงินหายอ่ะก็ยังมีมือถือไม่ใช่เหรอครับก็โอนจ่ายเอาสิครับ
คือ หนูพูดจริงๆนะคะมือถือหนูก็อยู่ในกระเป๋าอะค่ะ
อ่ะจ้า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 ยังเล่นลูกไม้พวกนี้อยู่เหรอครับ น้องเพื่อนพี่เนี่ยคนฉลาดนะครับ ที่แบบน้องคิดว่าเพื่อนพี่จะดูไม่ออกเหรอครับเนี่ยฮะ
แต่หนูไม่ได้โกหกจริงๆนะคะพี่ชาย
รอ
อ่ะไอ้ปิ๊งพอได้แล้วนะ
เฮ้ยไอ้ป๊อป นี่มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอวะฮะ มึงโดนไปแล้วนะจำไม่ได้เหรอฮะ วันก่อน วันก่อนน้องผู้หญิงคนนึงจำไม่ได้เหรอ วิ่งมาหน้าตาลุกลี้ลุกลนแล้วบอกว่าอะไรนะพี่คะหนูขอยืมมือถือโทรหาพี่สาวหน่อยได้ไหมคะพอดีแม่หนูนอนป่วยอยู่ที่บ้าน เป็นไงดีนะวันนั้นน่ะที่ฉันน่ะยืนคุมไว้อยู่ไม่งั้นนะแกเอามือถือให้น้องเข้าไปนะน้องเขาได้วิ่งแจ้นหนีไปพร้อมมือถือแกแน่นอน ไล่ป้าอีกคนนึงด้วยนะป้าอีกคนนึงวันนั้นบอกว่าอะไรทำท่าเวียนหัวอ๋อ อ๋อแล้วบอกแกว่าอะไร รู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะอ๋อ รู้สึกว่าน้ำตาจะตกขอผลไม้ที่ร้านของพ่อหนุ่มกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วเป็นไงฮะ ป้าแกบอกว่าอะไรรีบมารีบออกมาทำธุระไม่ได้พกเงินสดมาด้วย สุดท้ายป้าเขาเอาเงินมาจ่ายแกหรือยัง ฮะ คนเราเนี่ยต้องรู้จักเรียนรู้สิว่าเวลาโดนแล้วอ่ะโดนแล้วต้องรู้จักเข็ดไม่ใช่เหมือนแกโดนแล้วไม่รู้จักเข็ด ยิ่งจะโดนอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ งั้น หนูขอโทษนะคะที่มารบกวน
อ่าเดี๋ยวครับ นี่ครับ รีบกลับบ้านนะครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่ชายถ้าหนูกลับถึงบ้านแล้วเนี่ยหนูจะรีบเอามาคืนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไอ้ป๊อปนะไอ้ป๊อปมึงนี่เข้าขั้นโง่นะมึงรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้จะเข็ดเลยนะโดนแล้วโดนอีกโดนซ้ำๆเนี่ย โอ้ย ไอ้ป๊อปยังจะรออยู่อีกเหรอวะฮะเลิกหวังเถอะ นอกจากว่าน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะจะเป็นคนแบบแก ได้เงินไปฟรีๆอ่ะใครยังจะเอาเงินมาคืนให้แกอีกวะฮะ ยังจะรออีก ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป นิสัยแบบแกเนี่ยขอบอกไว้นะทำการค้าอะไรก็เจ๊งกันหมด เงินที่หามาได้เสียกับไอ้พวกเนี้ยไปหมดแน่นอน แต่ก็สมควรแล้วล่ะ แกเนี่ยจะได้เข็ดสักทีไง
ฉันเต็มใจนะอย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือคนหรือเปล่าวะฮะแค่นี้ก็สบายใจเลย
อะไรกันนี่แกโดนหลอกแล้วแกรู้สึกสบายใจอีกงั้นเหรอฮะ
เออ ถ้าโดนหลอกแล้วทำไมอ่ะ ถ้าโดนหลอกก็แค่ลืมลืมไปแต่ถ้าเกิดไม่โดนหลอกล่ะฮะถ้าเกิดว่าสิ่งที่น้องเขาพูดเป็นความจริงอ่ะ
พ่อหนุ่ม
อ้าวคุณป้า เอ่อคุณสองคนคือ
พี่ชายคะ หลังจากที่หนูกลับบ้านอ่ะหนูก็รู้แล้วนะคะว่า น้องผู้หญิงที่แบตหมดวันนั้น ที่พี่สองคนคุยกันน่ะ ก็คือ น้องสาวของหนูเอง ส่วนป้าที่น้ำตาลตกจนต้องขอผลไม้ร้านเฮียกินน่ะ ก็คือ แม่ของหนูเองอะค่ะ หนูต้องขอบคุณเฮียมากเลยนะคะที่ ช่วยเหลือเอาไว้อะ หลังจากที่แม่กับน้องกลับมา หนูก็เลยรีบพากันมาเพื่อที่จะเอาเงินมาคืนพี่ชายเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับ <laughs> ครอบครัวเดียวกันเหรอครับเนี่ยบังเอิญจังเลยนะครับ
ใช่จ้ะ ขอบใจมากเลยนะพ่อหนุ่ม
ยินดีครับ
นี่ค่ะ นี่คือเงินค่าผลไม้แล้วก็เงินค่ารถที่หนูยืมพี่ชายไป
ครับ
พี่ชายคะ หลังจากที่หนูได้รู้ความมีน้ำใจของพี่ชายแล้วเนี่ย หนูก็เลยอยากจะขออุดหนุนผลไม้พี่ชายวันละ สิบกิโลได้ไหมคะ หนูจะเอาไปให้พนักงานที่ออฟฟิศท้ายซอยเนี่ยค่ะ
สิบกิโลเหรอครับ อ๋อได้ได้สิครับยินดีมากครับ แต่เอ๊ะ ออฟออฟฟิศที่อยู่ท้ายซอย เป็นของเจ้าของตึกที่พวกผมเช่าอยู่นี่ครับอ๋อน้องก็ทำงานที่นั่นเหรอครับ
ไม่ใช่จ้า ลูกสาวป้าน่ะเป็นเจ้าของตึกที่พ่อหนุ่มเช่าอยู่จ้ะ
อ๋อ ครับ <laughs>
เออเออ จริงๆผมก็รับทำข้าวกล่องอยู่นะครับ สนใจรับข้าวกล่องสักวันละยี่สิบกล่องไหมครับอร่อยนะครับ
ไม่เป็นไรอะค่ะ พอดีที่ออฟฟิศเนี่ยมีแม่ครัวแล้ว
สิบกล่องก็ได้ครับสิบกล่อง
ไม่
ไม่